อุ้ย มีเงินจะโอนมาอีก2 ล้าน ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะทำยังไง
โอ้ยงั้นยายก็รีบโอนเงินเข้ามาสิยายก็รีบโอนเงินเข้ามาสิและยายจะมัวรอรีอยู่ทำไม เร็วๆยาย เดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทันนะ
โอนดีหรือไม่โอนดีจะโอนเดี๋ยวนี้มันจะดีไหม
เร็วๆนะยาย
มันละจะดีเหรอ เฮ้อมันจะดีไหมอ่ะ
โอนไม่โอนรีบบอกก็อย่ามัวเฉยตัดสินใจเลยเชิญตามสบายผมต้องไปเตือนคนอื่นอีกหลายที่เพราะยังมีแบบนี้อีกหลายราย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจ้าเจ้าหน้าที่
ฮะ
ขอเลขบัญชีเดี๋ยวจะโอนให้ เอาเลข
ถ้าเดี๋ยวจะโอนให้
ให้
งั้นยายไปอ่านที่ไลน์ผมถ้าอย่างงั้นยายอ่านที่ไลน์ผมจะส่งบัญชีของตั้งกรมเข้าไปในไลน์
อะ แล้ว add
เข้าไปในไลน์
ไลน์ก่อน
ได้
add ไลน์
add ไลน์นี่
นี่อยู่นี่
โอเค
นี่ โอเค
ส่งนะ โอเค
ส่งในไลน์นี้เลยเหรอ
เออ
ส่งในไลน์นี้เลยเหรอ
ใช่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 
แล้วฉันจะส่งให้จนครบ เดี๋ยวยายจะส่งให้จนครบโอนแล้วแล้วมันจะจบจริงๆไหม
โอเครีบโอนมากันแล้วกันโอเครีบโอนมากันแล้วกัน
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะโอนให้
ขอบใจนะขอบใจ